ครับ สวัสดีครับเนาะ สวัสดียามมื้อเช้านะครับ ของวันที่ น่าจะเป็นวันที่ 7 หรือวันที่ 8 เนาะครับเนาะ <coughs> ก็เอางัวออกไปผูกนะครับเนาะ ก็มาเล่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ติดอีกาเนาะครับ เกี่ยวกับแตงแน่เนาะครับ ทำแต่คลิปเตาถ่านมาสองสามคลิปซ้อนๆ เนาะ ในละวิถีชีวิตของคนเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดสำหรับผู้ที่คิดอยากเฮ็ดแบบวิถีชีวิตแบบของพ่อใหญ่เนาะครับเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะครับ เฮ็ดก๊อกๆ แก๊กๆ ก่อนเฮาสิไปรับจ้าง เฮาก็ต้องเฮ็ดงานบ้านเฮาให้แล้วเนาะก่อนเนาะครับเนาะ ก็คือละว่าล่ะครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อยนะครับ ใช้บ่อยเงินหมด เงินมีก็หน้าสด เงินหมดก็หน้าเศร้า คือว่าล่ะครับ โบราณเพิ่นเว้ากล่าวไว้นี่มันถืกหมดแล้วล่ะครับ เฮาก็ถ้ามีคนคอยเตือนสติหรือว่าคอยเว้าให้ฟังหรือว่าได้เบิ่ง มันก็สิเกิดปัญญาขึ้นนะครับ เพราะว่าปัญญามันเกิด มันอยู่กับคนทุกคนนะครับเนาะ แต่บางทีมันบ่ได้คิดแล้วมันก็เลยบ่ได้ทำนะครับนะ ถ้าเฮาคิดแล้วเฮาทำเนี่ย มันสิเห็นวิธีนะครับนะ มีผิดมีถูกแก้ครับ สับกันไปนะครับเนาะ เฮาเฮ็ดเกษตร เฮาก็ทำเกษตร เฮามักวิชาช่าง เฮาก็ทำช่างนะครับเนาะ ใช้เจ้าของให้เป็นนะครับ เห็นเจ้าของให้ชัดนะครับนะ เฮ็ดหยังก็ซ่างนะครับ ถ้าบ่ได้จ้างเพิ่นมันดีที่สุดนะครับ เพราะว่าการจ้างบางเทื่อก็บ่ถูกใจแต่เฮานะครับ เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดตามแนวคิดของเพิ่นคือกันอยู่เด้ครับ คือหมอลำนะครับ เพิ่นลำถนัดมา 20 กว่ากลอน เฮาสิไปให้เพิ่นบังคับให้ร้องอีกจัก เพิ่มอีก 10 กลอนเป็น 30 กลอนเนี่ย เพิ่นร้องลำบ่ได้นะครับ เพราะเพิ่นก็ถนัดได้ส่ำนั้นนะครับ มันก็สิไปขัดใจเพิ่นนะครับ <laughs> ก็เล่าสู่ฟังนะครับ ก่อนที่เข้าเรื่องนะครับเนาะ ก็มีการเกริ่นแหน่จักหน่อยคือหมอลำล่ะครับ ยกอ้อยกคู่เพิ่นว่า <laughs> ก็ฟังไปนะครับ สำหรับลูกหลานหรือว่าเพื่อนๆ นะครับ ก็รุ่นคนที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบางเทื่อก็สิอยากเฮ็ดนะครับ บ่เป็นหยังครับ เบิ่งเอาครับ อันนี้มันวิถีชีวิตนะครับ ตื่นขึ้นมา ค่ำมาสายมา มันเป็นแบบนี้นะครับ เฮาเฮ็ดอยู่ไฮ่อยู่นาเฮานะครับ เฮ็ดหมุนอุ้ยปุ้ยอยู่ในการทำเกษตรนะครับ แต่ว่าเกษตรมันมีค่าตอบแทนนะครับ ได้กินนะครับ ได้กินได้ขายนะครับ แจกพี่แจกน้องไปวัดไปวา ทำบุญทำทานนำแน่นั่นนะครับ มันก็มีจังซี่นะครับ ก็นี่แหละครับ เริ่มเอาออกมาจากแปลงนั่นแหละครับ แปลงที่สองแตงแล้งนะครับ นี่ถืกฝนนะครับ นี่ถืกฝนพอก็ดินละลาย พอได้เอาผ้าโตกผ้าเต็นท์ไปมุงหลังเตาถ่านนั่นแหละครับ ก็พอดีครับ ตกพอดี ก็สิแล้วแล้งบ่แล้งก็บ่ฮู้นะครับ มันแล้งไปหน้า แต่เฮาก็เฮ็ดไปครับ แล้งบ่แล้งก็เฮ็ดไป ตัวนี้เป็นแฮงแรกนะครับ บ่ได้ลงทุนหยังหลายดอกครับ ก็น้ำมันน่าสิบ่เกินครึ่งลิตรดอก รถอีแต๊กนะ ก็แฮงแต่เฮานะครับ เอาแฮงดันใส่อย่างเดียวนะครับ <laughs> ถอดเสื้อขับเลยเหรอรถไถเนี่ย <laughs> บ่ถอดบ่ได้ครับ มันฮ้อนแล้วมันขี้คร้านซักเสื้อนะครับ เปลืองแฟบอีก <laughs> นี่ครับ ยอดเดินดี ก็เอาอุปกรณ์อีกามา ก็มื้อนี้ก็สิขึ้นเสาเอาเสือกครับ เสือกขึงให้หมดเลยนะครับนะ เสือกขึงให้หมดเลย ก็เอามาจากแปลงนั่นแหละครับ เอามาหมดแล้ว แต่บ่ทันได้ขึ้นนะ มื้อวานนี่ขึ้นได้ส่ำนี้นะครับ นี่การไล่อีกานะครับ อย่าให้เพิ่นได้จิกนะครับ เพราะลูกมันเริ่มติดแล้วครับ เริ่มใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวสิถ่ายลูกมาให้เบิ่งนะครับ หน่วยนะครับ หน่วย ว่าลูกก็ได้ ว่าหน่วยก็ได้เนาะครับ ว่าภาษาบ้านเฮาฟังง่ายดอกครับ ฟังเอาครับ อย่าไปซีเรียสกับปัญหานะครับ เขียนผิดเฮาก็อ่านถืกดอกครับ อ่านให้มันถืกเอา นี่แหละครับ ร่องที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าร่องนี่ปลูกก่อนนะ หน่วยใหญ่แหละครับ สามร่องนี่กำลังไล่แซงขึ้นมากำลังดอกครับนี่ หน่วยเพิ่นบ่ทันได้ฮองนะครับ เดี๋ยวก็สิเอาอุปกรณ์จากแปลงนั่นแหละครับ เก็บไว้แหละทุกมื้อทุกมื้อ ก็สิมาฮองขึ้นนะครับ ฮองกันเน่านะครับ ถุงยางนั่นแหละครับ ออกจากแปลงหนึ่ง แปลงสอง แปลงสาม ไล่มาเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับนี่ เด็ดยอดไว้เลยครับ มันเผื่อใบครับ เนี่ย เด็ดยอดไว้เลยครับ เผื่อใบ บ่ให้มันเลี้ยงยอดนะครับ ได้ลูกน้อยลูกใหญ่ก็ซ่าง แต่ว่าพยายามให้เฮ็ดติดแล้วเฮาเด็ดยอดไว้เลยนะครับ เด็ดยอดออกไว้เลย ก็งามอยู่แล้วครับเนาะ มันถืกยามมื้อเช้าเนาะ ถืกหมอกถืกหยังนะครับ <coughs> บ่หลายดอกครับนี่ เอาจัก 800 หน่วยก็พอ ตัวนี้ไปได้กินหน้าแล้งนะครับ <laughs> นี่ครับ บ่ทันได้ฮองแล้วมันใหญ่แล้วครับนี่ เนี่ย บ่ทันได้ฮองแล้วมันใหญ่แล้วครับนี่ นี่ แต่แถวนี้บ่ฮองบ่ได้นะครับนี่ ผมเคยปลูกมันแก้วอยู่ บ่ได้กินนะครับ งามแต่รูปจูบบ่หอมนะครับ เน่าหมดเลยล่ะครับ <laughs> เผลอแป๊บเดียวนะครับ 3 เดือนมาขุดมันแก้วนะครับ กำลังดอกงามๆ เมษาที่ขุดไว้แจกพี่แจกน้องนะ <laughs> เทศกาลนะครับเนาะ เมษาเนาะ แต่กี้เนาะ ฝนตกใส่ว่าขุดง่ายๆ มาขุด โอ้ย เป็นหาบเป็นกะต่าครับ บ่ได้กินสักหัวครับ เสี้ยนดินนะครับ เขาเอิ้นดินหันนะครับ ก็เลยเล่าสู่ฟังนะครับ ต้องฮองผ้ายางให้หมดนะครับ เสี่ยงกับการเน่าเฮาก็ต้องฮองนะครับ นี่ มันใหญ่ขึ้นไวอยู่นะครับ นี่ แตงไปจักมื้อปลูกวันที่ 20 ธันวา 20 ธันวา ก็ประมาณจัก 40 มื้อแล้วมั้งนี่เนาะครับเนาะ ยามมื้อเช้ามันสมองบ่ค่อยดีนะครับ มันต้องอัปเดตใหม่นะครับ คนเฒ่านะครับ เลขคณิตศาสตร์มันสิตื้อๆ แน่นะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ก็เล่าแต่ว่าจำไว้แต่มื้อปลูกนะครับ <laughs> วันที่ 20 นะครับ เพราะว่าเฮ็ดเปรียบเทียบใส่ปีหน้านะครับ ถ้ามันผ่านก็สิจัดระเบียบให้เพิ่นใหม่ เฮ็ดระบบน้ำหมักเลยครับนะ เอาขี้งัวหมัก ต้นนี้บ่ได้เอาน้ำหมักเข้านะครับ เพราะว่าผมฮู้อยู่แล้วว่ามันสิแล้งนะ ไปหน้าผมก็เลยต้องใส่สามสอบไว้เลยนะครับ ขี้งัวหมักนะครับ ใส่สามสอบแล้วก็มีปุ๋ยนำอยู่เด้ครับ ปุ๋ยคลอไรด์นะครับ ปุ๋ยคลอไรด์ใส่ไปนำอยู่ครับ ผสมโหยบางๆ ไปแหละครับ ร่องกิโลหนึ่งต่อสองร่อง สามร่องจังซี่ อย่าใส่หลายนะครับ มันสิเผื่อใบนะครับ เผื่อใบมันบ่ค่อยจับ นี่คือยังเผื่อใบอยู่เด้ครับเนี่ย ถ้าเครือแตงเกินเมตร 80 นะ เผื่อใบทั้งนั้นแหละครับ เกินเมตร 20 ก็เผื่อแหละ ตามที่ผมสังเกตนะครับ ถ้าปล่อยไปมันบ่ค่อยเป็นลูกสมบูรณ์นะครับ เขาสิเลี้ยงยอดนะครับ หน่วยนั่นก็สิออกบิดๆ เบี้ยวๆ นะครับ พยายามเอาแคลเซียมมาหยุดไว้ให้เพิ่นกลมนะครับ กลมให้มันลูกงามนะครับ นี่ให้มันกลมแบบนี้นะครับ นี่หยุดไว้ครับ ตัวนี้ที่มันกลมนี่ผมเฮ็ดให้มันหยุดใบเลยครับ นี่หยุดพี้ครับ นี่ เนี่ยผมเห็นไว้แล้ว ผมก็ต้องมาตอนไว้จังซี่นะครับ นี่ ตัวนี้ก็ต้องตอนละได้นี่ครับ นี่ตัดยอดนะครับ เอิ้นตอนนะครับ บ่ให้หนีล่ะ แต่สิเป็นไส้แตกหรือว่า ลูกใหญ่ไส้แตกก็ดีกว่า มันสิบ่สมบูรณ์นะครับ ได้กินนะครับ เพราะว่าไนโตรเจนเขายังหลาย เขาสิเดินยอดนะครับ เพิ่นบ่เลี้ยงนะ เพิ่นบ่เลี้ยงลูก ก็เว้าง่ายๆ นะครับ บ่เลี้ยงลูก ลูกจ่อยผอมคือลิงนะครับ อุ้มลูกแต่บ่หาหยังให้ลูกกินนะครับ <laughs> หาหยังได้ก็จับใส่แต่ปากเจ้าของนะ ลูกอยู่ในข้างหลังจนจ่อยหมดนะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ก็เด็ดยอดนะครับ นี่บ่ไหวแล้วครับนี่ จากโคนมานี่ 2 เมตรแล้วนี่ เอาลูกนี่พอครับ นี่ นี่ลีลี่อยู่นี่แหละครับ นี่ ลูกนี่เพิ่นก็สิอ้วนขึ้นเลยเด้อครับนี่ ขวนใหญ่ๆ สิอ้วนปึ้งขึ้นเลยบัดนี้ พอแต่ติดแล้วเฮาก็เอาลูกนี่ทิ้งครับนี่ เอาลูกนี่ทิ้ง ลูกนี่คือลูกกันฟ้าวครับ <laughs> กันฟ้าวนะครับ ถ้าเฮาไล่มาเฮาเห็นอีกลูกอยู่พี้อีกนะครับ อย่าอยากได้เพิ่นนะครับ เอาทิ้งนะครับ อย่าเกิดกิเลส เอาเครือละลูกพอครับ เครือละสี่ลูกผมก็เคยเฮ็ดแหละครับ หน่วยเท่ากำปั้นเนี่ยครับ <laughs> หน่วยเท่ากำปั้นเฮาก็ได้กินอยู่ดอกครับ แต่ว่าเฮาขายบ่ได้ครับ เพิ่น ตอนที่ซื้อมันก็ซื้อสอบละ 100 แหละครับ <laughs> บ่ได้เงินพันเพิ่นดอกครับ <laughs> ของผมนี่ให้มันได้รุ่นละหมื่นกว่า หมื่นกว่านะครับ เฉลี่ยจากกิโล 10 บาท 7 บาท 5 บาทนะครับ เฉลี่ยไปจังซั่นนะครับ สี่รุ่นเฮาก็ ถ้ามันบ่พลาดเฮาก็ได้ 40,000 นะครับ ไอ้ตัวปลายมันก็ถือว่าเป็นทุนกำแพงนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็ฮอดฤดูเฮ็ดนา เฮาก็ขายข้าวครับ ขายข้าวในเล้าตากไว้นะครับ 6-7 ตันนะครับ เอามาใช้ในครัวเรือนนะครับ อย่าเบียดเบียนรัฐบาลเพิ่นนะครับ อย่าไปกู้เงินเพิ่นนะ <laughs> ผมบ่กู้นะครับ สมมุติกองทุนเงินล้านผมนั่น ตั้งแต่เฮ็ดจนว่าผมบ่สามารถสิกู้ได้นะครับ เพราะว่าผมบ่ได้เข้ากลุ่มเข้าหยังเลยนะครับ ผมหาใช้ก๊อกๆ แก๊กๆ จังซี่นะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับนะ ถ้าคนเฮาคิดคือกัน ประเทศเฮาก็บ่ติดหนี้ดอกครับ พึ่งพาตนเองนะครับ ตนที่พึ่งแห่งตน คือพระเพิ่นว่านะครับ จริงนะครับ พระว่า แต่ว่าพระบางองค์เพิ่นก็ เพิ่นสอนซื่อๆ นะ <laughs> เพิ่นบ่ปฏิบัติดอกครับ นี่นะครับ นี่หน่วยใหญ่แหละครับ ก็สิบ่ได้ทำคลิปลงแล้วนะครับ เพราะวิดีโอนี่โทรศัพท์มันได้มาใหม่นำนะครับเนาะ เห็นนี่ข้อมูลขึ้นหลายเกินนะครับ เพราะว่าหลานอยู่บ้านเพิ่นเอาอีเมลพ่อใหญ่ไปสมัครอีหยังโอ้นี่ ให้เพิ่นออก ให้เพิ่นบ่ออก มันก็ข้อมูลมัน เฮาใส่ข้อมูลหลายนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่ใช้เน็ตแค่เดือนละ 60 บาทนะครับ ตั้งแต่ยุคใดแล้วครับเนาะ มันมีแบบนี้ เขาก็สิพยายามให้แต่เฮาใช้แบบเน็ตแบบใหม่นะครับ เขาก็จำกัดความใช้ให้แต่เฮานะครับเนาะ สำหรับพ่อใหญ่มันก็บ่มีรายได้หยังเนาะครับ รายได้คือปลูกก๊อกๆ แก๊กๆ ถ้าสิไปให้แต่ไอ้ค่าจานดาวเทียมเพิ่นมันก็บ่ไหวเนาะครับเนาะ ให้กำไรชีวิตนะ ซื้อกาแฟกินมื้อละสองซองนั่น <laughs> ซื้อขนมนมเนยกินแหน่ แลกกันไป เฮ็ดเกษตรเฮาก็ไปแลกจังซั่นเนาะครับเนาะ เมื่อวานก็ไปเสียภาษีรถมา คุณปู่ TFR แหน่ มอเตอร์ไซค์ฟีโน่ของลูกแหน่ที่ใช้นะครับเนาะ อีกสามคันพายไว้นี่ บ่ต่อแล้วครับ ทะเบียน <laughs> มันบ่ไหวครับ <laughs> บิว 100 แดด เวฟ 125 บ่ต่อแล้วครับ <laughs> ต่อไว้ใช้สองคันเท่านั้นแหละครับเนาะ ก็เล่าสู่ฟังกันไปเนาะครับ สำหรับลูกหลานก็อาจสิมีแนวคิดนะครับ คิด เห็นพ่อใหญ่เฮ็ด คิดอยากเฮ็ด มันมีตัวอย่างให้เฮ็ด เฮ็ดตามจั่งซี้ก็ได้ครับ คลิปการปลูก การเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ในชีวิตประจำวันนะครับ การเลี้ยงงัว การสารพัดล่ะครับ ผมก็สิเฮ็ดไว้ในจั่งซี้ล่ะครับ ตื่นเช้าขึ้นมานี่ เสียงหมาเห่าแงกๆ อยู่นั่นมัดไว้ครับ <laughs> มันมาตัวหนึ่งมันอยากไล่รถยามมื้อเช้า เพิ่นก็เลยมัดไว้นะครับเนาะ มัดไว้ตัวหนึ่งก่อน เสียงฮ้องแงกๆ อยู่นั่นครับ ได้ยินเสียงผมเล่าคลิปแล้วเพิ่นอยากมานะครับ นี่ครับ ก็สิเป็นฮองแหละครับ ฮองบ่ต้องฮองหลายดอกครับ ว่าเช้าละ 100 ลูก 100 ลูก อาจจะอาทิตย์หนึ่งก็ 700 ลูกแล้วนะ ได้หลายกว่านั้นก็เฮาบ่หวังหลายนะครับ เพราะว่ามันแล้งไปหนานะครับ ก็คือคำเพังเพยเพิ่นว่าเนาะครับ ได้อย่าหยาม บ่ได้อย่าหลาบนะครับ การตึกแหหรือว่าไปหาปูหาปลาหาหยังก็คือกันเนาะ ต้องไปครับ มันเป็นวิถีชีวิตของเฮานะครับ ต้องทำนะครับ ครับ สำหรับเช้านี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน สำหรับคนติดตามให้นะครับ พ่อใหญ่ก็สิกดติดตามให้คือกันล่ะครับ เพราะท่านใดมีช่อง แต่บางเทื่อมันกดบ่เป็นบางเทื่อนะครับนะ มีแต่ลูกสาวนะครับ เพิ่นสอนให้นะครับ เพิ่นก็สอนทางไลน์ทางเฟซคือกันนะครับ เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ พุ้นครับ <laughs> สำหรับเช้านี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ ขอให้คุ้มครองให้ทุกครอบครัวนะครับ สำหรับลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ก็คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะครับนะ พรใดก็บ่ดีเท่าพรพ่อพรแม่ดอกครับเนาะ เพราะว่าพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเฮานะครับ ก็สำหรับผมเองก็พ่อก็ตายจากตั้งแต่อายุน้อยๆ เนาะครับเนาะ หากินอยู่ซุมื้อนี่ก็ค่ากำปั้นเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอหยุดวิดีโอไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม